สำหรับแบตเตอรี่รถเข็นไฟฟ้าค่อนข้างมีความปลอดภัยมากนะครับ โดยทางบริษัทมีการออกแบบให้มีการป้องกันการเกิดอันตรายได้หลายอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบกระบวนการป้องกันไม่ให้มีการชาร์จเกินกำหนดนะครับ ช่วยลดการป้องกันความเสี่ยงนะครับ ที่จะมีการชาร์จกระแสไฟเข้าแบตเตอรี่มากเกินไปครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับเคสที่ใช้ทำแบตเตอรี่จะทำจากวัสดุพลาสติก เอ บี เอส นะครับ เพื่อป้องกันกระแสไฟไหลออกจากตัวแบตเตอรี่ครับ พร้อมทั้งจะมีระบบวาล์วนิรภัยนะครับ ที่ป้องกันในกรณีที่แบตเตอรี่บวมนะครับ แล้วก็จะมีของเหลวที่จะออกมาจากแบตเตอรี่ได้ ซึ่งกระบวนการนี้จะมีวาล์วป้องกันอยู่ครับ และมีระบบตัวกรองนะครับ ที่ป้องกันไม่ให้ของเหลวนั้นเกิดประกายไฟในตัวแบตเตอรี่ด้วยครับ ที่สำคัญก็คือมีระบบป้องกันความร้อน ซึ่งได้ผ่านการทดสอบจากทางโรงงานมาเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าแบตเตอรี่ของรถเข็นไฟฟ้าจาก Cruisemate ทุกรุ่นนะครับ มีความปลอดภัยในการใช้งาน แต่ที่สำคัญอย่าลืมใช้แบตเตอรี่อย่างถูกวิธีนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่และใช้งานแบตเตอรี่ได้อย่างปลอดภัยครับ